เรียนนะคะ ก็อย่างที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งไปเนาะบางบางท่านน่าจะทราบแล้ว วันนี้ก็ได้พบกันอีกครั้ง เป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะเป็นครั้งแรกของปีศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่สองนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกลับมารับประทานอาหารกลางวันร่วมกันที่นี่นะคะ
นะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะจริงๆแล้ววันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สองเนาะเอาไหนใคร ไหนใครมาเป็นครั้งที่สองแล้วยกมือค่ะ โอ้ครั้งแรกมีไหมคะครั้งแรกอ่ามีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเกริ่นให้ฟังก่อนว่ากิจกรรมวัยเก๋าคลายเหงาสร้างสุขเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วกิจกรรมวัยเก๋าเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยเทศบาลเนี่ยมีความต้องการที่จะดูแลผู้สูงอายุในทุกมิตินะคะ สุขด้วยนะคะ ดูแลเรื่องอะไร สาธารณสุขจะช่วยมาดูแลเราเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ แล้วก็กิจกรรมในเรื่องที่เกี่ยวกับสมองการเคลื่อนไหวความจำนะคะ แล้วก็เรื่องของการศึกษาก็เข้ามาดูแลเราด้วย เรื่องของกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอ่ะวันนี้น่าจะมีเรื่องของ ไอ ที เรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เราไม่ศึกษา เราก็จะไม่ทัน สมัยนะคะ เพราะเนี่ยคือโครงการสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจรที่ท่านนายกเคลมว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ นะคะ แล้วก็จะตั้งอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ เบื้องต้นเนี่ยแบบออกมาแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยท่านผอ.นุ้ยมายังคะ สูงอายุเนี่ยได้ดีที่สุดในโลก เราก็ไปดูกิจกรรมของเขานะคะ ว่าในศูนย์ที่เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ท่านสามารถมาใช้เวลาอยู่กับเราได้ทั้งวัน เราได้ทั้งวัน ท่านนายกบอกว่าทำเอาไว้เนี่ยท่านนายกบอกทำเผื่อตัวเองด้วยนะคะ นะคะ คำว่าเมืองสร้างสรรค์ของเทศบาลเนี่ย เป็นเมืองที่เคยเจริญ เจริญมาแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะหมดสภาพแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการ เขาเรียกว่าลดระดับลงเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง บางคนบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้เมืองเงียบมาก สองทุ่มนี่ปิดบ้านกันนอนเงียบกิ๊บนะคะแต่เมื่อก่อนนี่ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะเราก็เลยให้อาจารย์เนี่ยมาช่วยเราศึกษา ปรากฏ
ตอนการออกแบบนะคะ ก็ทุกท่านก็จะได้เห็นว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งที่เคยให้ดูเนาะเวลาเรามาร่วมกิจกรรมกันก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็รอดูของจริงกันนะคะ ท่านนายกตั้งใจที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับผู้สูงอายุของเทศบาลนครพิษณุโลกทุกท่านเลยค่ะ หนึ่งสองสาม โอเค กดไลค์ให้รูปหนึ่งค่ะสองสามอ้าวเฮ้ดังๆรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
โซนสองค่ะโซนสองเย้ โซนสามค่ะเย้โซนสี่โอ้ ครบทุกโซนนะคะเสียงแบบเข้มแข็งแข็งแรงมากพอใหม่ไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆออกกำลังกายนะคะเราจะมีทีมจากคุณหมอมดนะคะน้องเฟิร์นนะคะนี่จะมาช่วยเราในการออกกำลังกายไม่ธรรมดาด้วยนะที่ยี่สิบหกค่ะ มีใครเคยซ้ายจีบมือซ้ายจีบนะคะมือขวา L อันนี้ท่าคลาสสิกมากสำหรับบริหารสมองนะคะทำมือขวา L อ่าเราจะสลับกันไปแบบนี้นะคะ เปลี่ยนแล้วนะใครไม่ทันบ้างเปลี่ยนสี่เปลี่ยนแล้วนะ ต้องมีสมิธโอ้โหเก่งกันทุกคนเลยไม่มีใครสติหลุดเลยเปลี่ยนโอเค พร้อมพร้อมพร้อมอ่ามือซ้ายเตรียมตั้งไว้เลยค่ะมือซ้ายจีบมือขวา L นะคะจะนับเร็วจากเดิมนิดหนึ่งนะเตรียมตัวนะคะเริ่มเปลี่ยนหนึ่ง เปลี่ยนสองเปลี่ยนสาม เปลี่ยนสี่เอาแล้วเอาแล้ว
สี่ ห้าต่อไปก้มนะคะหนึ่ง ยกมือขวาขึ้นนะคะค่อยๆเอียงไปด้านตรงข้ามอย่างนี้นะคะพร้อมกันนะคะนะ ยืดให้ตรงเลยนะคะสอง สาม ห้าโอเคย้ายไปโซน
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
ใครมีเอวยกเอวเยอะๆเลย
ซ้าย ขวา โอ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 ลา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 บิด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  บิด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 ลาลา
โยกเยอะๆเลยนะคะ
ขวาปันปันปัน ปัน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  ปัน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  ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันคิด
ให้มือเดียวในการส่ง
เอาแล้วนะ
เอออย่างนี้เออเอา warm ก่อน
อันนี้
เอาแล้วเอาแล้วอันนี้เอาแล้ว
อันนี้หัดคีบเลยนะครับ
ไม่หัดคีบแล้วเอาเลย
อ๋อ ให้เป็นคนจีนหนึ่งวันเพราะว่าใกล้วันตุลาว่าวิธีการคุณจะทำยังไงให้มันไว อ่า จะไหวไหม อ่าแต่ผมก็
ก็ก็มีทีมทีมละทีมละสี่ลูกอันเดียวทีมละอัน มีเขามีกำลังทุกมันมี
ใครไม่ไหวก็ test กันก่อนแล้วว่าถ้าพร้อมผมจะเริ่มแล้วนะ
ให้ warm ก่อนให้ warm ก่อน
ห้ากลุ่ม น้ำมัน น้ำมันเรามีห้าลิตรนะคะ ก่อนกลุ่มอื่นนะเพราะว่าเราทำไม่นาน ดีไหมคะ
ใช่ไหม
หนึ่งคนค่ะ ตัวแทน
สี่จุดศูนย์ อันนี้มันสี่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็จะเป็นแปด
สามละ เท่าไหร่แล้ว
ใส่แล้วละกรรม
ครับผม
ที่เอาออกดิ
มันจะแสบ อ่า
แปดกระบุญสี่ จดด้วยเดี๋ยวลืมนะพูดแล้วเดี๋ยวลืมนะ
แล้วน้ำมันอะไรนะคะน้ำมันละกรรม
น้ำมันละกรรม
เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะ
เนี่ยหนึ่งช้อนที่คนอยู่เนี่ยหนึ่ง
อ๋อ เป็นกระบอกน้ำนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ อ่า เป็นของขวัญนะคะ สวัสดีปีใหม่ให้กับวัยเก๋าของเรานะคะ
นะคะ ในการเปิด วิดีโอดูหนัง เคยไหมคะ มีใครเคยดูหนังในคอมพิวเตอร์ไหมคะ นะแต่ถ้าเราไม่อยากใช้อินเทอร์เน็ต เราไม่มีเราเรามีแต่คอมพิวเตอร์เปล่าๆเลย เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แต่เรามีไฟล์หนังที่เราอยากจะดูเราจะเปิดได้ ไหมคะ มีใครเคยใช้ไหมคะ กึกกึก แล้วตรงเมาส์เรามันจะหมุนเป็นวงกลม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวโปรแกรมเนี้ย อันเนี้ย เปิดให้ดูก่อนเฉยๆวิดีโอหรือว่า เอ่อ ไฟล์หนังอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเป็นโปรแกรมที่ ฮึบ อ่า ถ้าสั่ง player มันก็จะ จะได้มองเห็นปุ่ม อ่ะ
ชายไร้โบสถ์ของคุณกฤษครับ ชายไร้โบสถ์คุณกฤษครับ
ผู้คนเขาเลย